พระธุดงค์นาคหลวงกับปาฏิหาริย์วิชาเปิดภูมิ จาระถะ ภิกขเว จาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลาย เธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนมหาชน เพื่อความอนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เธอจงแสดงธรรมซึ่งงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเถิด พระภิกษุหนุ่มผู้มีปฏิปทางดงาม และมีจิตใจแน่วแน่ต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ยืนรำพึงถึงพุทธพจน์พร้อมเพ่งมองแสงพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ขณะไปธุดงค์ที่อ่างลือใน อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี แสงพระอาทิตย์ยามบ่ายส่องย้อนมาทางทิศตะวันออก เห็นหมู่เมฆซึ่งกำลังลอยฟ่องบนท้องฟ้า เกิดเป็นสีทองผ่องอำไพงดงามราวกับภาพแห่งความฝัน พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงปฏิปทาแน่วแน่มีนามว่าพระอาจารย์มหาสุภา ชิโนรโส พิจารณามองย้อนกลับไปอดีตบนเส้นทางชีวิต ตั้งแต่ละทิ้งบ้านเรือน เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ดำรงเพศบรรพชิต วันนี้ท่านเดินทางมาไกลแสนไกลเหลือเกิน บวชเป็นสามเณรขณะที่มีอายุเพียง สิบสาม ขวบ เดินทางเข้าเมืองกรุงเพื่อเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บันทึกเป็นภาษาบาลี ณ สำนักเรียนวัดชนะสงครามวรวิหาร กระทั่งแตกฉานจนจบหลักสูตรสูงสุดปริญญาธรรมเก้าประโยค ณ สำนักเรียนวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ในขณะเป็นสามเณร หลังสำเร็จการศึกษาสูงสุดเปรียญธรรมเก้า และได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้า บวชเป็นพระนาคหลวง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์มหาสุภาก็ออกจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ครั้งที่เดินทางธุดงค์ไปที่อ่างลือใน อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นป่าดงดิบติดกับหลายจังหวัดทางภาคตะวันออก โดยปักกลดพำนักอยู่รวมกับพระธุดงค์อีกจำนวนหกรูป การปักกลดนั่งภาวนากลางป่าดงดิบในอ่างลือในครั้งนี้ประมาณเดือนเศษ พระอาจารย์มหาได้ประสบกับทุกขเวทนาเข้าอย่างจัง ท่านป่วย ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าได้รับเชื้อไข้มาลาเรีย แต่อาการมากำเริบหนัก ตอนที่เดินทางจากป่ามารักษาตัวที่วัดป่าปลักประดู่ จังหวัดราชบุรี ช่วงที่พระอาจารย์มหารักษาตัวจากโรคมาลาเรียอยู่นั้น ท่านต้องฉันยาหลายวันตามที่หมอสั่ง คืนวันหนึ่งในขณะที่พระอาจารย์มหากำลังเจริญภาวนาอยู่ที่กุฏิเพียงรูปเดียว อาการไข้มาลาเรียก็กำเริบอย่างรุนแรง พิษของไข้มาลาเรียโหมกระหน่ำเข้าใส่ร่างกาย สร้างทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เริ่มตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่ม หนักขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืน พิษของไข้มาลาเรียเหมือนไฟร้อนกับไฟเย็น ทะลักเข้ามาแผดเผาร่างกายแทบแหลกเป็นจุน ซึ่งผิดจากเดิมที่ปกติจะเข้ามาเป็นช่วงๆ แต่คืนนั้นแปลกกว่าทุกครั้ง พิษไข้มาลาเรียเข้ามาอย่างแรง ก่อให้เกิดทุกขเวทนาอย่างหนัก จนกระทั่งพระอาจารย์มหาต้องลุกเดินไปฉันยาแก้ปวด เพื่อบรรเทาทุกขเวทนาเป็นระยะระยะ โดยปกตินั้น เวลาอาการไข้มาลาเรียกำเริบ ท่านจะไม่ยอมฉันยา แต่ท่านจะปล่อยให้ทุกขเวทนานั้นเกิดไปจนถึงที่สุด เพื่อท่านจะได้พิจารณาเวทนา โดยการเพ่งไปที่ทุกขเวทนา เพื่อให้จิตสงบได้ระดับแล้ว ก็พิจารณาแยกจิต หรือตัวรู้ออกจากเวทนา หรือความรู้เจ็บปวดในขณะนั้น การแยกกระจายจิตออกจากเวทนาก็เพื่อให้รู้เท่าทันความจริง ว่าแม้จิตกับเวทนาจะเกิดขึ้นพร้อมกัน ด้วยอำนาจของผัสสะ แต่มันก็ไม่ใช่อันเดียวกัน จิตไม่ใช่เวทนา เวทนาก็ไม่ใช่จิต หากเข้าใจความจริงนี้ได้ จิตก็จะเป็นอิสระจากเวทนา ไม่ถูกเวทนาครอบงำจนหลงลืมสติ อาการป่วยก็จะทุเลาเบาบางลง ในคืนนั้นก็เช่นกันท่านได้พิจารณาแยกจิตออกจากทุกขเวทนาต่างๆเหมือนที่ท่านเคยทำอยู่เป็นประจำในเวลาที่เจ็บป่วย แต่ครั้งนี้มันแปลกกว่าทุกครั้ง เพราะพอท่านพิจารณาแยกกระจายไปไปมามา แยกจิตออกจากเวทนา แยกเวทนาออกจากจิตแล้ว พอตกเที่ยงคืนทุกขเวทนาจากไข้มาลาเรียก็ยิ่งแรงกล้ามากขึ้น ม้วนเข้าไปกระจุกตัวที่ศีรษะ ท่านรู้สึกเหมือนศีรษะทั้งหมดถูกไฟร้อนและไฟเย็นเผาไหม้ ประหนึ่งว่าจะระเบิดแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ขณะที่ท่านติดตามดูทุกขเวทนา ด้วยกำลังสติและปัญญาที่ท่านมีอยู่ทั้งหมดนั้น ก็ถึงจุดสุดขีดของมัน อาการเจ็บปวด ทุกขเวทนา ปรากฏเหมือนกับระเบิดตูมใหญ่ขึ้นที่กลางศีรษะ พร้อมกับมีเสียงร้องดังบอกกับท่านว่า กูไม่มาอีกแล้วนะ น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทุกขเวทนาเหมือนกับมันมีชีวิต มันสามารถบอกท่านได้ พอมันถึงจุดสูงสุดมันก็ระเบิดหายไปเองทันที เหมือนกับลมพายุ พอมันพัดถึงที่สุดของมัน มันก็แตกสลายไปเอง ท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็สว่างจ้าขึ้นมาทันที น่าอัศจรรย์เป็นยิ่งนัก ท่านพิจารณาเพ่งรำพึงถึงทุกขเวทนา เมื่อทุกขเวทนาถึงจุดที่สุดระเบิดหายไป พระอาจารย์มหาก็รู้สึกว่า ตัวท่านเบาไปหมด แล้วท่านก็รู้ด้วยตัวท่านเองว่า ท่านได้หายป่วยจากอาการของไข้มาลาเรียแล้ว ซึ่งก็เป็นจริงอย่างนั้น เพราะวันต่อมาอาการป่วยจากไข้มาลาเรียของท่าน ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ท่านจึงได้ทิ้งยารักษาไข้มาลาเรียที่หมอให้มาทั้งหมด แม้ว่าจะรักษายังไม่ครบตามกำหนดเวลาที่หมอสั่งก็ตาม ขอขอบคุณคุณไพฑูรย์ศรีโฮง ผู้เรียบเรียงเขียนบทความนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ในคลิปถัดไปค่ะ